รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับสู่รายการ Greenfarm variety ค่ะ รายการที่จะนำเสนอ variety ในแวดวงการเกษตร เพื่อเติมเต็มสาระหลากมิติให้กับท่านผู้ชมได้ติดตามชมกัน วันนี้ค่ะบอกได้เลยว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้น คนหันมาสนใจกับธรรมชาติ สนใจกับการปลูกเลี้ยงต้นไม้กันเพิ่มมากขึ้น วันนี้ค่ะก็เลยนึกถึงบุคคลในวงการต้นไม้ที่ดิฉันรู้จักกันมานานเป็น 10-10 ปีแล้ว อยากจะไปติดตามดูว่าวันนี้ค่ะกับธุรกิจต้นไม้ของเขาในฐานะของผู้ผลิตผู้พัฒนาและผู้ส่งออกนั้น เขาทำอะไรกันอยู่ และเขาทำอะไรไปถึงไหน วันนี้ความยั่งยืนของธุรกิจเป็นอย่างไร และสถานที่ที่เราจะพาท่านผู้ชมไปอินไซต์เขามีชื่อว่า TK Nursery ค่ะ
รายการ Greenfarm variety ช่วง Inside Farm
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่หน่อยครับ
ขอบคุณมากที่ให้พี่แวะมาสบายดีสบายดีคุณตระกูลหรือน้องตระกูลเตชะเจริญสุขจิระผู้นี้แหละค่ะ
สบายดีนะพี่หน่อย <laughs> ครับ
ในวงการธุรกิจที่คนที่ทำการค้าต้นไม้จะรู้จักกันในนามของ TK Nursery นะคะ วันนี้ TK Nursery มันผ่านการผลิตและพัฒนาสินค้าต้นไม้มันหลากหลายมากเลยใช่ไหม
ครับเดิมนี่เราทำกล้วยไม้
อืม
กล้วยไม้หวายนะครับเป็นหลัก
ใช่อืม
หวายนี่ก็ปกติเราก็ผสมพันธุ์เองแล้วเราก็ไปเพาะเมล็ด
ใช่
แล้วก็ทำแลบเองแล้วก็เพาะเมล็ดได้ต้นออกมาแล้วเราก็มาคัดพันธุ์
อืม อืม
แล้วเราก็มาเลือกสรรต้นที่ดีเอาไปเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อครับหรือว่า tissue culture นะครับ
อืม นั่นแหละ นั่นแหละพี่ถึงบอกว่านั่นแหละคืองานพัฒนากล้วยไม้
ครับ ครับ ครับ
100% เลย
ใช่ครับ
นะเวลาพี่ไปงานกล้วยไม้พี่เจอตระกูลเรื่อยเลยอะ
ครับ <laughs> ก็
<laughs> ต้องบอกว่ายังคงวนเวียนแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมของกลุ่มคนกล้วยไม้อยู่ไหม
ก็เคยเป็นถึงเลขาธิการสมาคมพฤกษชาติแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
โอ้นั่นคือตำแหน่งที่เคยต
ครับ เคย้เป็น
องไปทำหน้าที่เคยเป็นเลขาธิการและปัจจุบันยัง
ใช่ใช่ ปัจจุบันนี้ก็คือพองานเรายุ่งค่อนข้างรัดตัว
อืม
ก็เลยไม่ได้อยู่ในตำแหน่งเลขาแล้วเพราะว่าเลขานี่รับผิดชอบเยอะ
ค่ะ อืม <chuckles>
ปัจจุบันนี้ <laughs> ขอมาเป็นอุปนายกแทน
อ๋อมาเป็นอุปนายกนะคะนั่นคืองานเพื่อสังคมแต่พองานส่วนตัวเรื่องของกล้วยไม้วันนี้ยังทำอะไรอยู่บ้างไหม
ครับครับ เราทำธุรกิจเราก็ต้องอิงตลาดที่มันอยู่ได้แล้วก็
ค่ะ
เลี้ยงเราได้นะครับ
ค่ะค่ะ
จากกล้วยไม้ที่เดิมเนี่ยเรามีตลาดญี่ปุ่นตลาดเกาหลีเนี่ยปัจจุบันนี้เลิกลาทางด้าน
อืม
กล้วยไม้หวายพอตแพลนไป
ในแง่ของที่ครบวงจรที่เคยทำนี้ตอนนี้หยุดก่อนแต่ที่เรามานั่งอยู่ตรงนี้สินค้ามันไม่ใช่กล้วยไม้แล้วอะ
ใช่ครับอยู่ครับ เราต้องเปลี่ยนตามที่สภาพของตลาดเปลี่ยนไปนะครับ
ค่ะ
เรามีหน้าร้านอยู่ที่จตุจักร
อืมอืมอืม
ครับสวนจตุจักรก็ขายวันอังคารวันพุธนะครับ
ค่ะ
ก็มีลูกค้าฝรั่งเนี่ยเดินมา
อืม
แล้วลูกสาวเนี่ย
อืม
บังเอิญเขาไปช่วยแปลให้ฝรั่งกับร้านค้าอื่น
อ๋อเหรอเป็นมัคคุเทศก์ไปเลย
ปรากฏว่าฝรั่งก็ถามใช่ฝรั่งก็ถามว่าคุณทำอะไรร้านไหนอะไรเงี้ย
<chuckles>
เขาก็เลยมาที่ร้านเราแล้วก็มีเห็นตัวอย่าง
อ๋อ เออๆเออใช่ๆ
งาช้างหรือมังกรงาช้างเนี่ย ครับเขาเลยบอกอ้าวคุณทำงาช้างด้วยเหรอเขาก็เลยตามเข้ามาดูที่สวน
<chuckles> อ๋อ
ครับแต่เดิมเราทำส่งเกาหลีเท่านั้นเองปัจจุบันนี้เราเลยได้ตลาดรายใหญ่คือยุโรป
อ๋อเหรอ แต่พี่นะไปทำ เรื่องราวของผู้ผลิตและผู้ส่งออกที่โอ้โหมันฮือฮามากพี่บอกได้เลยว่าโอ้โหมันนานมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับ
แล้ววันนี้พี่มาเห็นของน้องก็ยังเตรียมชิปปิ้งอีกเนี่ย
ใช่ครับ
แปลว่ามันยังกระแสนี้มันยังไปได้
สินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นสินค้าที่เกิดแล้วก็ผลิตขายในประเทศเราเนี่ย
ค่ะ อืมอืม
เป็นเวลากว่า 15-16 ปีอะไรเงี้ยฮะประมาณนั้นครับ
เนาะ อืมอืม
แต่ทีนี้ปัจจุบันนี้ก็ยังต้องการอยู่เพราะว่าทำไมเหรอเพราะว่า
อืมอืม
ลิ้นมังกรงาช้างเนี่ยคุณสมบัติเขาเนี่ยคือคายออกซิเจนในเวลากลางคืน
คุณสมบัติเขา อืม อืมอืม
เพราะฉะนั้นคน ยุโรปเนี่ยเขาเอาไปไว้ในห้อง
อืม
มันก็จะได้ออกซิเจนในเวลา
ใช่
กลางคืนซึ่งเขานอนหลับสบายเนี่ยฮะแล้วก็เป็นไม้ที่ทนมาก
อืม อืม อืมค่ะ เนาะ
ครับตั้งอยู่เฉยๆ
อืม ค่ะ
มันก็จะแตกหน่อขึ้นมาบ้างแต่ความสูงก็จะไม่เปลี่ยนแปลงละเชฟมันก็ยังเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นมันก็สามารถอยู่กับเขาในบ้านได้นานครับ
อืม อืมอืม ค่ะค่ะยิ่งตอนนี้เดี๋ยวพี่ต้องถามนิดนึงพอโควิดเกิดขึ้น
ครับ
คนก็มีเวลาอยู่กับบ้านมากขึ้น
ครับก็สถานการณ์โควิดก็ทำให้คนต้องอยู่บ้านกันมากขึ้นแล้วก็ใช้ชีวิตในบ้าน
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
กับครอบครัว
ค่ะค่ะ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นทุกคนก็เลยหันไปว่าอะไรที่มันจะพอตกแต่งบ้านได้อะไรที่ทำให้บ้านสวยงามอยู่มีความสุข
ค่ะ อืม
เขาก็เลยซื้อหากันในต่างประเทศยุโรปก็เช่นกันญี่ปุ่นเกาหลีก็เช่นกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับเขาก็ใช้ไม้เนี่ยไปประดับในบ้าน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตลาดต้นไม้ที่อยู่ต่างประเทศเองก็ขายดีในช่วงโควิดนะครับ
อืม ค่ะค่ะค่ะ
ไทยเองก็ขายดี
ค่ะ
ได้ยินว่าพวกไม้ด่างเนี่ยราคาขึ้นกันเป็นหลายๆร้อยเท่า
อืมอืมอืม
นะฮะก็ขายดีกันไปตามๆกันครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราส่งไปโซนไหนบ้างเดี๋ยวไม่ได้ถาม
ตอนนี้ที่เราส่งงาช้างเนี่ยก็คือเน้นหนักคือส่งไปที่ฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะครับ
อืมอืมอืม
ครับ ปัญหามันก็มีบ้างจากการที่ว่า
ค่ะ
เราต้องบรรจุใส่ตู้คอนเทนเนอร์เป็นตู้เย็นนะครับ
อืม ค่ะค่ะ
เราส่งของออกไปเนี่ย
ค่ะ
เวลาของที่จะกลับมาที่เป็นตู้กลับมา return กลับมาถึงประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันก็น้อยลง
อืมอืม
ครับแต่ต้นไม้ยังต้องการตู้ปริมาณตู้เหมือนเดิมค่า
อืมอืม
freight มันก็เลยขึ้นครับจากเดิมที่ลูกค้าจ่ายค่า
ครับ อ๋อ
freight เองที่ปลายทางเนี่ย 2,000 กว่าเหรียญต่อตู้
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ขึ้นไปถึง 6,000 กว่า
โอ้โฮ
ขึ้นเกือบ3 เท่าครับ
ค่ะ ค่ะการผลิตสินค้าต้นไม้ชนิดของต้นไม้ที่เราทำการตลาดอยู่วันนี้มันมีหลายตัวไหมหรือเรามองกระแสเป็นหลัก
จริงๆต้องมองจากจุดประสงค์ของการใช้งานเป็นหลักเลย
อืม
นะครับสมมุติว่าลูกค้ายังต้องการไม้ที่ตั้งอยู่ในร่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องผลิตไม้อะไรก็แล้วแต่ที่ให้สามารถไปอยู่ในร่มได้คงทนนานแล้วก็ราคาก็ไม่แพง
อืม อืมอืม อืมอืม
นะครับอย่างเช่นถ้าเป็นไม้ด่างๆตอนนี้ก็อาจจะมีกระแสคนเล่นเยอะ
ค่ะ
เยอะมากขึ้นแต่ก็ไม่ได้ที่ปริมาณเยอะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับอาจจะแบบซื้อกันขายต้น2ต้นแต่ราคาสูงกำไรเยอะแต่ของเราเนี่ยอาศัยปริมาณแต่กำไรน้อยแต่ก็
อืมอืม ค่ะ ค่ะ อืมอืมค่ะ
ยังทำให้ประคองตลาดไปได้เรื่อยๆครับ
ค่ะมีหลายชนิดไหมคะนอกเหนือจากตัวงาช้างเนี่ย
ก็จะมีตัวนี้แล้วก็เป็นตระกูลพวกฟิโลเดนดรอนมีมอนสเตล่า
อืม อ๋อค่ะอ๋อมีด้วยเหรอ
ครับมันเป็นชื่อฝรั่งหมดเลยนะพี่
ใช่ๆๆตระกูลพลูอะนะคะค่ะๆๆๆ
เพราะว่ามันเป็นชื่อวิทยาศาสตร์ใช่ครับครับแล้วก็อาจจะเป็นพวกพลูอย่างเงี้ยฮะแล้วก็พวก
ค่ะ
ตลาดอื่นก็อาจจะมีพวกไม้ที่สามารถห้อยแขวนได้ฮะ
ไม้แขวนอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันใช่ไหมถือว่าวันนี้เนี่ยความยั่งยืนในธุรกิจต้นไม้ของ
ครับ
TK Nursery เนี่ยก็ยังคงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง
ครับ
แล้วก็พัฒนาในจุดของความเป็น management หลายด้านถือการจัดการในหลายๆหลายๆมุมนะบอกว่าวันนี้ว่างจัดหรือยังไงไปต่อ
ครับ
PhD
ใช่
ด้านอื่นด้วยไปที่ไหนไปต่อ
ครับ ก็เรานอกจากเราทำ
ทำ อืม
ธุรกิจแล้วเราก็จะพอมีเวลาว่างแล้วหรือจากลูกๆก็มาช่วยบ้างแล้วนะครับ
อืม อืมอืม
ก็เลยมีเวลาให้กับสังคมตอบแทนสังคม
อืม อืมอืม
ก็ไปเป็นครูสมาธิของหลวงพ่อวิริยัง
อ
ครับพอไปเจอไปสอนสมาธิเราก็คิดว่าเราทำแล้วมีความสุขได้บุญนะ
ืม อืม อืม อืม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 
ครับ แล้วก็ไปเจอเพื่อนๆครูสมาธิด้วยกันเขาก็จบ PhD จบ
ค่ะ
ด็อกเตอร์นะครับ
เหรอคะ
ด้านสันติศึกษา
อ๋อเหรอ
ครับที่มหาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย
โอ้โฮ อ๋อ
เราได้คิดว่าถ้าเราไปต่อยอด
ค่ะๆ
ด้านนี้ในด้านสันติเนี่ย มันก็น่าจะช่วยให้เรา
เออ
มีสันติจากภายใน
<laughs>
สู่สันติภายนอกนะครับ
เหรอคะ
ครับผม
โอ้เรื่องนี้มันต้องคุยยาว
ก็เลย ไปเรียนที่มจร
เหรอเลยไปเรียน
เดี๋ยวผมจะไปตอนบ่ายเนี่ยพี่ตามผมไปไหม
อ๋อเหรอคะ แต่ก่อนที่จะไปเนี่ยเราจะต้องขออนุญาตแอบส่องดูต้นไม้ที่ Nursery ของ TK นิดหนึ่งว่าที่เขาเตรียมส่งออกและที่เขาทำตลาดทั้งต่างประเทศและในประเทศสิ่งที่สร้างความยั่งยืนในภารกิจที่เป็นสินค้าต้นไม้ของน้องตระกูลเนี่ยมีชนิดไหนขอแอบส่องนิดนึงนะร่วมสนับสนุนโดยปุ๋ยไข่มุกโนวาเม็ดสีเหลืองตราเรือใบไข่มุกใช้น้อยงามทนผลดก